ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้เจ้า Splash Crash เนี่ยเป็นไง และยังมีอีกอันนึงคือ High Stake นี่ก็คือเกมที่สอง แล้วอีกอันหนึงก็จะเป็นเนี่ยครับเกมที่
เหมือนกับขว้างให้เข้าเป้าแล้วถ้าเกิดว่าเข้าเป้าเนี่ยถังน้ำมันจะปล่อยน้ำลงมานะครับ
บ้านเราคล้ายๆสาวน้าตกน้ำนะประมาณนั้นแต่นี่ไม่ต้องตกน้ำครับน้ำราดใส่หัวแทน
อ่า เกมที่สองนี่เป็นรับลูกบอลจากเครื่อง jug machine นะครับ ที่เหมือนกับรับลูก punt นั่นเอง เกมแรกนี่โยนบอลลูน water balloon ฮะบ้านเราดูง่ายๆเกมที่เล่นทั่วไปคือโยนไข่
ไข่น้ำอ่ะข้างในจะมีการบรรจุน้ำอยู่นะครับ
อ่า
อ่าครับคือเดี๋ยวเขาจะมีการระยะนี่จะห่างไปเรื่อยๆนะ
คือมือมือต้องนิ่มนะครับ เพราะว่าไปรับตุ๊บเนี่ย ลูกโป่งแตกเสร็จเลยครับ
อันนี้นี่ระยะสิบหลานะที่โยนอยู่นะตอนนี้ครับ
นี่ฝั่งฝั่ง เอ็น เอฟ ซี โยนก่อนจับคู่กัน
เอา
อ้าว ได้ไหม
แตกหรือเปล่า
ไม่แตกแต่หล่น ผ่านไหม ออกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนอาจารย์ว่าไงอ่ะ
<laughs> ถ้าทางออกครับ
น่าจะออกครับ
น่าจะออกครับ
แล้วออกแล้วไปขว้างใส่เพื่อนอยู่ข้างหลัง
<laughs> ไม่แตกตอนนั้นก็เนี่ยขว้างให้แตกก็ให้ได้แหละครับ เอ้าลูกนี้
เรียบร้อย
เสร็จเลยครับไม่ได้นะครับแม้ว่าบอลจะไม่แตกแต่ว่าก็ถือว่ารับพลาดไป
เทอร์ปินครับ โอ้โหทำไมทำอย่างนี้ฮะ ปกติวิ่งย้อนเป็นอาชีพทำไมลูกแค่นี้ drop ได้
ขนาดมันเล็กกว่ากันเยอะนะ
<laughs> อ่าแคมเมรอนจอร์แดนครับรับได้
อ้าวครับจอแดนได้ครับได้ เอาครับครั้งนี้
นี่ใครฮูฟังก้าครับ
มา ฮูฟังก้านี่ไนเนอร์ครับเนี่ยทรงผมแกนี้เอกลักษณ์เลย
ของโฟร์ตี้ไนเนอร์
คนสุดท้ายครับคู่สุดท้ายรับได้ครับ
ได้นี่เพเนซิเวลครับ
ทางด้านพินซูนะครับเป็นคนที่ทำได้
อ่ะ ทีนี้ถอยครับ
เนี่ยครับต้องถอยห่างออกไปครับจากเดิมสิบหลา
แล้วคนที่รับโยนกลับนะครับ อ๋อ ต้องโยนกลับก่อนยังไม่ถอย เรียบร้อย โอ้โห เปียกเลยอะ
โอ้โห นี่ชุ่มเลยครับชุ่มอ่ะมาดูครับ ครั้งนี้เป็นการส่งกลับนะครับ
นี่ฮูฟังกาโยนให้วอร์เนอร์ครับ
ย้อนกลับ
เพื่อนร่วมทีมกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมจับคู่กันนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นแฟรงค์แร็กนาวกับเพเนซีเวล แคมเมรอนจอร์แดนโยนรับได้ครับ
อ่ะมาดูคู่นี้ต่อครับ
อ่ะ อ่า
อ้าวได้ได้
เอ้นี่พวกแนวบุกนี่มือแนวบุกแนวรับมือดีนะครับ
มือใช้ได้นะ ใช่ครับอาจจะมือใหญ่ด้วยแหละส่วนหนึ่ง
พวกตัววิ่งย้อนนี่หลุด
เอาครับมาดูต่อครับ ตอนนี้เหลืออีกสามคู่ครั้งจะรับได้ครับ
นิ่มๆ
โยนกลับไปคู่อ้าวได้ครับ
นี่
อ่ะมาดูคู่สุดท้ายครับเดี๋ยวดูว่ารับได้หรือเปล่า
นี่แซกมาตินใช่ไหมกับใครเอ่ย โอ้ยกระจายเลยอะ
โอ้โห แม่รับปุ๊บน้ำกระจายก็ไม่ได้นะครับ
ดารอนเพนนะครับ เขาอยู่อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วไม่ถูกกันหรือเปล่าฮะ คนหนึ่งเป็น
<laughs>
offensive line คนหนึ่งเป็น defensive line
ครับ
Eli, right now,
เอาครับตอนนี้เหลือกันน่าจะ มาสัมภาษณ์ทางด้านอีไลก่อนรู้สึกยังไง
difficult, but does it make you
ดูว่ายากแค่ไหนเกมนี้
บอกว่าคนที่ทำตกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นคาวบอยเป็นโค้ชจริงเนี่ย
แม่
แต่ว่าทำไมยิ้มอ่ะ
มีเหน็บเหน็บหน่อยหรือเปล่าว่าทำไมเป็นคาวบอยที่ทำตก
Does the N F C come up with the win?
นี่นี่ซ้อมมันอยู่ด้านหลัง
เนี่ยตอนนี้ถอยมาแล้วนะครับจากเดิมแต่เดิมแต่เดิมเนี่ยสิบหลาตอนนี้ถอยมาเป็นสิบห้าหลาแล้ว
All right, man. Yes, sir.
ก็ยากขึ้นมาหน่อยโอ้ไม่ได้
ซ้อมไหมซ้อมเล่นๆเลยฮะ นะ ยังไง
แม่เขาบอกเขาพลาดเอง
เล่นแล้วเล่นแล้วอย่างนี้ หล่นนะนี่ไม่ถึง
แม่
ต้องต้องรีวิวไหมอ่ะ
ไม่
อ่านี่บอกว่า catch นะ
แม่
ไม่ได้ครับตกนะ
อ่ะมาดูคู่นี้ครับ
เรียบร้อย
ไม่ได้ครับ
ไป
โอ้ตอนเป็นสิบห้าหลานี่ยากขึ้นนะครับ อ่ะดูตรงนี้ครับ
เคมรอนจอร์แดนรับได้
แม่จอร์แดนนี่มือแกนิ่มนะรับแล้วแบบเนียนๆเลยครับ
นี่เฟร็ดวอร์เนอร์ครับโยนให้กับทลานาฮูฟังกา
ฮูฟังกา
รับได้
แม่รู้สึกว่าทางคู่ของไนเนอร์นี่มือดีทั้งคู่เลยนะทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่เป็นตำแหน่ง
ทีมรับทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
นี่
ยังได้อยู่แม่วอร์เนอร์แม่รับจากอูฟังก้ายังได้อยู่ครับ
จอร์แดนโยนกลับนะ
ตอนนี้เหลือแค่สี่คู่นะ
นี่
ได้ครับได้
นี่พวก lineman อ้าว
พลาดครับอันนี้พลาดครับ
บิ๊กแคทกับเด็กสเตอร์ลอเรนซ์
แม่ยิ้มเขินๆไป
แม็กลอเรนนะครับคนที่โยนให้ ก็เนี่ยชอบเอาทีมร่วมสายคู่แค้นมาจับคู่กันนะมันก็จะแหม โยนกันจะประสานงานกันดีได้ยังไง
มาดูภาพช้าจังหวะนี้ครับ
นี่ครับ Instant Replay
โอ้
นี่ได้นะครับ
ได้เกือบไป
ได้นะ
โอ้นี่เกือบจะนี่ถ้าเป็นการรับบอลนี่เก็บยอดหญ้าเลยนะ
แต่นี่ เละ
โอ้โหอันนี้ผมว่า
แร็กนาว
สงสัยมือแกนี่เล็บยาวเปล่า
คือแกแกแกไม่ผ่อนนะไปรับอย่างนี้ไม่ผ่อนนะเสร็จนะ
คือมันต้องมีการเขาเรียกอะไรมีการถ่วงแล้วก็มีการที่แบบผ่อนหน่อยไม่ไม่ไปต้านนะถ้าต้านมันก็ทำให้บอลแตกครั้งนี้มาดูทางฝั่งนี้บ้าง
เอ เอฟ ซี บ้างครับ
เอ เอฟ ซี ครับชุดสีแดงนะครับคือดูง่ายๆท่านผู้ชมสีแดงเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ เอ เอฟ ซี สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นฝั่งของ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ตะกี้นี่เป็นในเรื่องของ เอ็น เอฟ ซี แข่งเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งของ เอ เอฟ ซี กันบ้างครับ
นี่ไปคุยกับเพเนซีเวลปีหน้ามาอยู่ด้วยกันไหม
แม่
อยากอยากได้ tackle ขวาใหม่พอดีเลย
โอ้นี่แกเพิ่งเป็นอยู่ในสัญญา rookie ยังไปไหนไม่ได้นะครับ
อันนี้อันนี้ยังไงฮะโค้ชว่ายังไง ก็สิบหลาสิบหลานี่ดูไม่ยากแต่พอไปสิบห้าหลานี่ดูดู
ยัง ยากขึ้น คือนอกเหนือ
ยากขึ้นชัดเจนนะ
คือนอกเหนือจากจะรับดีต้องมีการผ่อนที่ดีด้วยคือรับแบบต้านเนี่ยก็ทำให้บอลแตกได้นะครับ
เอาละครับคนแรกได้นะครับ
อ่า
แรกๆคนก็จะเยอะหน่อย
คู่แรก อันนี้ยังได้อยู่ครับ แน
นี่
่
พวกพวกตัวใหญ่ๆดูมือมือนิ่มนะ
ยังมือ มือนุ่มนะมือเนียนแบบไม่มีการแบบรับต้านเลยเลยอ่ะเนี่ยได้อีกแล้วครับ
แต่ปีกเหมือนกับเขาเอาไปเล่นดอชบอลกันหมดนะช่วงนี้
<laughs> อ่ะมาดู
แมตต์มิลาโน่ก็ใช้ได้เหมือนกันเมื่อสักครู่ นี่ใครโจนส์นะครับ เบนโจนส์ของไททันส์
ได้หมดเลยนะยังไม่มีใครพลาดเลยนะในของทางฝั่งของ
ครับ
เอ เอฟ ซี เนี่ย
นี่ไง
อ้าวแม่พูดปุ๊บ
อย่าไปอย่าไปทักให้อย่าไปทัก
<laughs> ทัก ทักปุ๊บมาเลยครับพลาด
ของอย่างนี้อย่าไปทัก
แม่คนแรกครับเขินหน่อย จังหวะนี้ได้เนียนๆนุ่มๆครับไม่มีปัญหาอ่ะส่งกลับ
อ่ะ โยนโยนคืนบ้างครับ
อันนี้ส่งกลับครับส่งกลับย้อนกลับ แม
เรียบร้อยดูท่านี่ไม่น่ารอดแอมสเตด
่ อาร์มสเตดอาร์มสเตดโดนเลยแม่ อ่ะได้ครับรับได้แม่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยมันต้องผ่อนผ่อนแบบนี้นะฮะ
ได้ครับ ใช่ครับคือถ้าไปต้านเนี่ยเดี๋ยวบอล
ไปเกรงรอไม่ได้
บอลจะแตกเลยครับ
อ่า
อ่ะส่งกลับทางจังหวะนี้เดี๋ยวลองดูได้อยู่ครับไม่พลาดครับ
ยังไงครับโอ้โหเกือบเกือบไปไม่แตกฮะรอดนะ โอ้นี่ เอ เอฟ ซี ทำได้ดีนะครับเนี่ยเจ้าถิ่นก็แบบนี้นะฮะ นี่ถือว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ เรียบร้อยแตกเต็มหน้าเลย <laughs> มีหันไปมองค้อนทำไมไม่โยนให้ดีอ่ะ
เอาครับก็ครบแล้วนะครับไปกลับครั้งนี้ก็เดี๋ยวต้องขยับออกไปอีกห้าหลาครับ
อ่ะถอยครับ เนี่ยสิบห้าหลาเนี่ยยากครับเมื่อกี้ เอ็น เอฟ ซี นี่ก็มาพลาดตอนสิบห้าหลาก็ซะเยอะ
เพราะฉะนั้นนี่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยทางฝั่งของ เอ เอฟ ซี เนี่ยเห็น เอ็น เอฟ ซี เล่นมาก่อนละเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะพอรู้จังหวะบ้าง
เรียบร้อยเอาได้ครับโอ้โหนึกว่าหลุดนะ
อ่ะมาดูจังหวะนี้ลูกนี้รับไม่ได้ลูกแตกซะก่อนครับ
เบาไปหน่อย <laughs> อ่า
ลูกนี้น่ะยังได้ยังได้มือยังเบาอยู่
โอ้ยลูกนี้ฟันแล้วครับโอ้โหได้รับเนียนเลยมิลาโน่ครับ
รับอืมไม่น่าเชื่อนะพวกทีมรับกับพวกแนวเนี่ย
<laughs>
แม่มือเมอนี่ใช้ได้เลยครับ
มือดี
โอ้โหนี่แตกเต็มมือเลยครับ
โอ้ ชับเซ็งเลยฮะ
แม่ อ่ะมาดูคนสุดท้ายครับ โอ้โหโยนมานี่
นี่นี่แกแกไปไปขยับเข้ามาเองอ่ะจริงๆโยนถึงเนี่ย
โอ้แล้วก็เนี่ยครับตอนนี้เหลือแค่สามคู่นะของทางฝั่งของทางเอฟซีไม่ได้ครับลูกนี้แตก
โอ้เอะชักชักไม่ค่อยดีอะ
ไปไปมามานี่ถ้าจะแย่ครับทาง เอ เอฟ ซี นี่เป็นเกมที่เรียกว่า
แล้วก็
Splash Cash นะครับ
จบแล้ว
แม่ก็เฮฮาสนุกสนานกันไปครับกับเกมนี้นะครับ
คือทีเนี้ยใครที่แพ้ก็ตกรอบไปก่อน แล้วคนที่เหลือก็จะเข้าไปรับไอ้บอลจากเกม high stake ต่อไปนะครับ ที่เป็นเรื่องจากเครื่องจักรนะครับ โอ้โหเนี่ยคือเขาไม่ได้ผ่อนนะ ไปตั้งรอไปเกรงรอนะเสร็จนะ มันน่าจะเป็นน้ำสีๆด้วยเนาะ
โอ้โหแค่นี้แค่นี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วแต่น้ำสีเดี๋ยวเปลอะเลอะกันไปหมด
<laughs>
อ่าครับต่อไปจะเป็น high stake นะครับในเกมต่อไปครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของ เกมใหญ่ที่เรียกกันว่า Lightning Round นะครับ นี่นะครับรูปแบบใหม่ของ Pro Bowl ปีนี้ก็คิดว่าท่านผู้ชมที่ติดตามชมก็อาจจะเห็นบรรยากาศที่แตกต่างจาก Pro Bowl ในปีก่อนๆซึ่ง Pro Bowl ปีก่อนๆหลายคนบอกว่าแหมมันเป็นเกมที่จืดไม่น่าสนใจ